น้ำมันที่เติมเนี่ยอยู่ประมาณสองลิตรนะครับรุ่น อี ที แปดสิบ นี่ครับ ประมาณสองลิตรพอนะครับ หนึ่งจอลอนนี่จะบรรจุมา สามลิตรเราใส่ไปสองลิตรนะครับ ที่เหลือแล้วก็มาเติมหม้อกรองด้วยนะครับถ้าเครื่องที่ใช้อยู่ในเกษตรกรรมเกษตรกรในหมู่บ้านที่มีฝุ่นดินเยอะๆนะครับ ถ้าอยู่ในเรือก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับถ้าอยู่ในเรือ อยู่ในน้ำ นี่ครับมันจะมีเข็มวัดอยู่ครับนี่ครับประมาณนี้เห็นไหมเข็มวัดมันจะมี มันจะมีขีดวัดอยู่ครับเติมไม่พอถึงขีดมันนะครับ เนี่ยขีดตรงสูงๆนี่ครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ เติมน้ำมันเครื่องให้พอเติมน้ำให้พอนะครับก่อนใช้งานเช็คดูตรวจดูให้พร้อมนะครับ ติดเครื่องทุกครั้งอย่าลืมดูหลอดแก้วน้ำมันเครื่องนะครับให้โชว์มาเป็นสีเขียวนะครับถ้าเป็นสีแดงอย่าใช้นะครับชาร์จละลายนะครับ เนี่ยหลักการใช้เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ครับ เดี๋ยวทำเสร็จจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นมอเตอร์สตาร์ทนะครับ อันนี้ลองกุญแจลอง ไปได้นะครับ ลองมอเตอร์สตาร์ทได้ครับ นี่ครับยังไม่ติดครับยังไม่ได้เติมน้ำมันลองลองไฟเฉยครับ ลองมอเตอร์สตาร์ทว่ามันพร้อมที่จะ ใช้งานไหมนะครับ อันนี้ รุ่นบิดกุญแจนะครับ ใช้ใช้กดปุ่มก็มีครับแต่อันนี้เราใช้แบบกุญแจนะครับ ถ้าได้องศามันจะวิ่งคืนนะครับ ถ้ามันขัดกันมันจะไม่วิ่งคืน ตัวใดที่ออกมายิง นี่ครับ เราใช้ระบบ กุญแจมีตัวชาร์จไฟในตัวนะครับไดโอดชาร์จไฟ สายนี้ไปจ้ำกับสายพัดลมนะ จ้ำสายพัดลมก็ชาร์จไฟเข้าในในตัวเลยครับ จ้ำเข้าไปนะครับ ไฟมาจากพัดลมหกโวลต์นะครับ ชาร์จไฟมาถึงตัวไดโอดนี่ก็จะแปลงไฟเข้าแบตเตอรี่โดยอัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ ทำ แผงให้ดูนะครับว่าวงจรแผงจะต่อแบบไหนนะครับ อุปกรณ์การทำก็ไม่มีเยอะนะครับมีกุญแจ มีไฟโชว์มีไดโอดนะครับชาร์จ อุปกรณ์การทำตัวชาร์จไฟเข้าหม้อนะครับ ก็ไม่มีมากนะครับ แผงสแตนเลสนะแผงกับสายไฟ นะครับมีฟิวส์ มีกล่องฟิวส์มีฟิวส์ฟิวส์ตัวนี้ใช้ห้าสิบแอมแปร์นะครับ ใช่นะครับ เราทดลองตู้สตาร์ทแล้วเราไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เราเลยไม่ได้เสียบไฟชาร์จนะครับ ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์นะครับยูโรแทรกเตอร์นะครับสนใจติดตามทักมาได้ครับยินดีให้คำแนะนำครับผมสวัสดีครับ